สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็ได้กลับมาที่อภิธรรมโชติกะวิทยาลัยของเราอีกครั้งหนึ่งนะคะ มีโอกาสที่อภิธรรมบัณฑิตรุ่นที่ 57 ได้มาพบกันได้มารวมตัวกันเพื่อมาน้อมกราบมุทิตาสักการะ ผู้อำนวยการอภิธรรมโชติกะวิทยาลัย ท่านใหม่ของเราคือพระอาจารย์มหาไพโรจน์ ญาณกุสโร ปริญญาธรรม 9 ประโยค ท่านก็เป็นอาจารย์ที่สอนรุ่นพวกเราในชั้นมหาอภิธรรมิกโทด้วย สำหรับท่านที่ติดตามคลิปของอภิธรรมบัณฑิตรุ่นที่ 57 ก็อาจจะคุ้นหน้าคุ้นตากับ ผู้อำนวยการท่านใหม่ของเรานะคะ อภิธรรมบัณฑิตรุ่นที่ 57 ก็ถือโอกาสวันดีนี้ได้น้อมถวาย บทสวดคัมภีร์มหาปัฏฐานในนามของรุ่นเรา เป็นการน้อมกราบมุทิตาสักการะพระอาจารย์มหาไพโรจน์ ญาณกุสโรด้วยเลยค่ะ
อภิธรรมบัณฑิตรุ่น 57 ได้มากราบมุทิตาสักการะ พระอาจารย์ในโอกาสที่ พระอาจารย์มหาไพโรจน์ ญาณกุสโลเปรียญธรรม 9 ประโยค ได้รับแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่ง สำคัญถึง 3 ตำแหน่งภายในปี 2564 นี้
ขอน้อมถวายบทสวดคัมภีร์มหาปัฏฐาน ซึ่งเป็นโครงการที่พวกเราได้จัดทำขึ้นในนามอภิธรรมบัณฑิตรุ่นที่ 57 ปีพุทธศักราช 2563 โดยพระอาจารย์ได้เมตตาเป็นที่ปรึกษาให้พวกเราได้ร่วมกันบำเพ็ญมหากุศลในครั้งนี้จนสำเร็จเรียบร้อยด้วยดี ทั้งนี้เป็นการสรุปโครงการและในโอกาสนี้ อภิธรรมบัณฑิตรุ่นที่ 57 ก็ขอร่วมกัน น้อมถวายบทสวดคัมภีร์มหาปัฏฐานเพื่อกับมุทิตาสักการะแก่พระอาจารย์ในโอกาสอันเป็นมงคลยิ่งนี้เจ้าค่ะ
ก็ขอ อนุโมทนาสาธุกับ อภิธรรมบัณฑิตรุ่นที่ 57 ปีพุทธศักราช 2563 ต้องบอกว่าเป็นรุ่นที่มีบุญ เนื่องจากว่า จบในช่วงที่ หรือเรียนในช่วงที่โควิดมาแต่ว่าจบไปได้ด้วยดีแล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยก่อนรับ ปริญญา ซึ่งถ้าตามปกติก็คือ ประมาณกลางเดือนธันวาคมของปีนี้ ในฐานะที่ อาตมาภาพที่เคยสอน อภิธรรมบัณฑิตรุ่นนี้มาในช่วง ปีพุทธศักราช 2562 ชั้นมหาอภิธรรมิกะโท พอมาปีนี้ รุ่นนี้จบแล้ว อาตมาได้เป็น ผู้อำนวยการอภิธรรมโชติกะวิทยาลัย ก็ถือว่าเป็นบุญของอภิธรรมบัณฑิตรุ่น 57 นะที่ได้ อาจารย์อดีตอาจารย์ก็แล้วกันนะที่ ได้มาเป็นผู้อำนวยการอภิธรรมโชติกะวิทยาลัย แล้วก็ที่สำคัญก็คือ รุ่นนี้เนี่ยสมัครสมานสามัคคีร่วมกันดีแล้วก็ครั้งนี้ ก็จะมีการเข้า กราบถวายสักการะ พระเดชพระคุณหลวงพ่ออธิบดีสงฆ์วัดมหาธาตุด้วย เพื่อ กราบขออนุญาตใช้สถานที่ ในการเตรียมงาน โดยเฉพาะ งานรับปริญญา อภิธรรมบัณฑิต ต้องมีการเตรียมในเดือนพฤศจิกายนเดือนหน้านี้ ก็จึงบอกว่ารุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่นที่มีบุญ แม้โควิดจะยังอยู่แต่ก็เริ่มซาลง แปลว่าเริ่มเปิดโอกาส ให้อภิธรรมบัณฑิตรุ่นนี้ ได้มีโอกาสในการที่จะรับปริญญานั่นเอง ก็ขอ แสดงความยินดี กับอภิธรรมบัณฑิต รุ่น 57 นี้เป็นอย่างยิ่ง ที่จบไปได้ด้วยดีแล้วก็เป็นรุ่นพี่ของว่าที่อภิธรรมบัณฑิตทั้งหลายด้วย แม้จะเป็นรุ่นน้องใหม่ป้ายแดงของอภิธรรมบัณฑิตรุ่นพี่ๆทั้งหลายก็ตาม แต่ถือว่าเป็นรุ่นที่ มีผลงาน เชิงบวก ออกมาเป็นรายการ เป็น โครงการต่างๆเยอะแยะมากมาย แล้วก็ทราบว่า ยังมีโครงการที่จะทำต่อยอดไปเรื่อยๆ ไม่ใช่สักแต่ว่าจบแล้วรับปริญญาแล้วแล้วก็จบกันไป ก็ถือว่าเป็นรุ่นที่ ทั้งเป็นพี่ทั้งเป็นน้อง ที่จะเป็น ตัวอย่าง รุ่นต่อๆไป ได้เป็นอย่างดี ก็ขอให้ อภิธรรมบัณฑิต ทุกรูป ทุกคน รุ่น 57 นี้ มีสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ สามารถใช้โอกาสใช้เวลา ที่มีเหลืออยู่ในอนาคตการตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนั้น ทำให้เกิดประโยชน์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งประโยชน์แก่สังคม ประโยชน์แก่ตนเอง และประโยชน์แก่ ญาติญาติ เพื่อนเพื่อนทั้งหลายด้วยก็ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ มีโอกาสในการบำเพ็ญกุศล สร้างความดีต่างๆให้แก่ชีวิตตนเองและหมู่คณะเป็นต้น และสุดท้ายขอให้อภิธรรมบัณฑิตทุกรูปทุกคน ได้รับอานิสงส์ ผลบุญที่ตนบำเพ็ญไว้ โดยเร็วพลัน โดยทั่วหน้ากันทุกทุกท่านเทอญ ตั้งใจรับพรพร้อมกัน ยังตุนนิมิตตังอวะมิงกรินสา โยสามนาโปตกุณตาตัทโธ ปาปะกโหตุตุปินังอากันตัง พุทธานุภาเวนะวินาตเมนตุ ยังตุนิมิตังอวะมิงกรินสา โยสามนาโปตกุณตาตัทโธ ปาปะกโหตุตุปินังอากันตัง ธัมมานุภาเวนะวินาตเมนตุ ยังตุนิมิตังอวะมิงกรินสา โยสามนาโปตกุณตาตัทโธ ปาปะกโหตุตุปินังอากันตัง ตังกานุภาเวนะวินาตเมนตุภวตุตปะมิงกลัง ระกันตุตปะเทวตาตปะพุทธานุภาเวนะ ตราตุกีปวันตุเตภวตุตปะมิงกลัง ระกันตุตปะเทวตาตปะธัมมานุภาเวนะ ตราตุกีปวันตุเตภวตุตปะมิงกลัง ระกันตุตปะเทวตาตปะตังกานุภาเวนะ ตราตุกีปวันตุเต